สวัสดีครับ วันนี้เรามาลองเจาะลึก Add-on ของ NVDA ตัวหนึ่งกันนะครับ ชื่อ Clock and Calendar ซึ่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากไฟล์ readme ของตัว Add-on เองเลย
ค่ะ ตัวนี้ก็น่าสนใจนะคะ เห็นว่าทำอะไรได้เยอะกว่าแค่บอกเวลาวันที่ธรรมดาธรรมดา
ใช่ครับ เป้าหมายเราก็คือจะดูกันว่ามันเพิ่มความสามารถให้ NVDA ยังไงบ้าง โดยเฉพาะเรื่องที่มันมีนาฬิกาจับเวลานาฬิกาปลุกเพิ่มเข้ามาด้วย
อือหือ คือมันเหมือนรวมฟังก์ชันพวกนี้เข้ามาในตัว NVDA เลยใช่ไหมคะ ทำให้ไม่ต้องสลับไปใช้โปรแกรมอื่น
ประมาณนั้นเลยครับ พัฒนาโดยคุณฮาโรยากาจิก อัปเดล แล้วก็มีทีม NVDA ช่วยด้วย เห็นว่าใช้ได้ตั้งแต่เวอร์ชัน2019.3 ขึ้นไป
ใช่ค่ะ ข้อดีหลักๆ เลยคือมันยืดหยุ่นกว่าของ Windows มาก แบบว่าเรากำหนดรูปแบบเองได้ละเอียดเลย
กำหนดรูปแบบนี้หมายถึงยังไงครับ พอจะยกตัวอย่างได้ไหม
ก็อย่างเช่น เราอยากให้บอกแค่ปีคศ หรือพศ หรืออยากได้รูปแบบเฉพาะเลย หรือจะให้บอกว่านี่สัปดาห์ที่เท่าไหร่ของปีแล้ว เหลืออีกกี่วันจะสิ้นปี อะไรแบบนี้ค่ะ
โอ้ เข้าใจแล้ว คือมันมีข้อมูลเพิ่มขึ้นมาให้ด้วย นอกจากการปรับแต่งรูปแบบ
ใช่ค่ะ ซึ่งข้อมูลพวกนี้ก็มีประโยชน์นะสำหรับบางคนที่ต้องวางแผนงานหรือติดตามอะไรเป็นรายสัปดาห์
ครับ แล้วเรื่องการใช้งานล่ะครับ ผู้คำสั่งต่างๆ มันซับซ้อนไหม
ไม่เลยค่ะ คำสั่งพื้นฐานง่ายมาก กด NVDA plus F12 ครั้งเดียวก็ฟังเวลา กดเร็วๆ 2 ทีก็เป็นวันที่ ถ้ากด 3 ทีติดกันเร็วๆ อันนี้จะได้ข้อมูลชุดใหญ่เลย วันหมายเลขสัปดาห์ ปี แล้วก็จำนวนวันที่เหลือของปี
โห กด F12 ซ้ำๆนี่ก็สะดวกดีนะครับ แต่เหมือนผมเคยได้ยินว่ามีระบบคำสั่งอีกแบบหนึ่งด้วยที่เรียกว่า layer หรืออะไรสักอย่าง
อ๋อ ใช่ค่ะ NVDA plus Shift plus F12 อันนี้เป็นคำสั่งแบบ layer คือเหมือนเรากดปุ่มนี้ค้างไว้ก่อน แล้วค่อยกดตัวอักษรอื่นตาม เพื่อสั่งงานย่อย
อ๋อ เหมือนเป็นทางลัดเข้าไปในโหมดคำสั่งนาฬิกาอีกที
ๆ ประมาณนั้นค่ะ ข้อดีคือมันช่วยให้เราใช้ฟังก์ชันได้เยอะ โดยไม่ต้องจำคีย์ลัดใหม่ๆเต็มไปหมด
แล้วมีคำสั่ง layer ตัวไหนที่น่าสนใจบ้างครับ
ก็มีอย่างเช่นกด S นี่ก็จะเริ่มหยุดหรือรีเซ็ตนาฬิกาจับเวลาได้เลย หรือกด T ก็จะเปิดหน้าต่างตั้งเวลาปลุกขึ้นมา
โห มีนาฬิกาจับเวลาในตัวเลย เจ๋งดีครับ ไม่ต้องเปิดแอปนาฬิกาแยกแล้วสิ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีกด A เช็คว่าเหลือเวลาอีกเท่าไหร่ก่อนนาฬิกาปลุกครั้งหน้าจะดัง หรือถ้าลืมคำสั่งกด H มันก็จะอ่านรายการคำสั่ง layer ทั้งหมดให้ฟังเลย
สะดวกมากเลยครับ แล้วถ้าอยากตั้งค่าเพิ่มเติมล่ะครับ ต้องไปที่ไหน
เข้าไปที่เมนู NVDA ปกติเลยค่ะ ไปที่การปรับแต่งแล้วก็การตั้งค่า จะมีแผงนาฬิกาให้เลือก ในนั้นก็จะปรับได้เยอะเลย ทั้งรูปแบบการบอกเวลา วันที่ที่คุยกันไปตอนแรก
อือฮึ
แล้วก็ตั้งให้ประกาศเวลาอัตโนมัติทุกๆ กี่นาทีก็ได้ 10 15 30 นาที หรือทุกชั่วโมง หรือจะปิดไปเลยเลยได้ค่ะ
การประกาศอัตโนมัตินี่ก็ดีนะครับ แต่ถ้าแบบว่าเรากำลังประชุมหรือนอนอยู่ ไม่อยากรบกวนล่ะครับ
มีค่ะ เขามีฟีเจอร์ Quiet Hours หรือว่าช่วงเวลาเงียบ เรากำหนดได้เลยว่าช่วงไหนไม่ให้มันประกาศอัตโนมัติ
อ๋อ ดีเลยครับ ตั้งเป็นเวลาเงียบได้
ค่ะ อันนั้นก็ต้องเวลาชั่วโมง นาที วินาที แล้วก็เลือกเสียงปลุกได้
ฟังดูครบเครื่องดีนะครับ นึกภาพตามแล้วก็น่าจะสะดวกขึ้นเยอะเลย อย่างผมเองบางทีตั้งนาฬิกาจับเวลาตอนทำอาหาร หรือรอโหลดไฟล์อะไรแบบนี้
ใช่เลยค่ะ นี่คือจุดที่มันช่วยเรื่องประสิทธิภาพการทำงานได้ดี คือรวมทุกอย่างไว้ที่เดียวไม่ต้องสลับแอปไปมา
ถึงแม้ว่าจริง ๆ Windows 10 ขึ้นไปก็มีแอป Alarms and Clock อยู่แล้วก็ตาม
ใช่ค่ะ แต่การที่มันอยู่ใน NVDA เลยสำหรับคนที่ใช้ NVDA ประจำ มันก็จะสะดวกกว่า แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งคือ เวลาเราอัปเดตตัว Add-on เนี่ย เขาบอกว่ามันพยายามจะจำค่าที่เราตั้งไว้เดิมให้ด้วยนะ
โห ฉลาดดีครับ สรุปง่ายๆก็คือ Add-on Clock and Calendar นี่ มันเหมือนเป็นการอัปเกรดใหญ่ให้ฟังก์ชันเวลาของ NVDA เลย ทั้งปรับแต่งได้มากขึ้น มีเครื่องมือเพิ่มเข้ามา
ถูกต้องค่ะ มันทำให้การจัดการเรื่องเวลาเข้าถึงง่ายขึ้นมากสำหรับผู้ใช้ NVDA
ครับ แล้วทั้งหมดนี้มันก็แปลว่าเรามีเครื่องมือจัดการเวลาที่ทรงพลังมากขึ้น อยู่แค่ปลายนิ้วเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็อยากจะทิ้งท้ายให้คิดกันนิดนึงนะคะว่า นอกเหนือจากเรื่องการรู้เวลาวันที่แล้วเนี่ย การที่เครื่องมืออย่างนาฬิกาจับเวลานาฬิกาปลุก มันฝังเข้ามาในโปรแกรมอ่านหน้าจอแบบนี้เลย มันอาจจะเปลี่ยนวิธีที่ผู้ใช้ NVDA จัดการตารางเวลาหรือการทำงาน หรือแม้แต่กิจกรรมอื่น ๆ บนคอมพิวเตอร์ไปเลยได้ไหม อันนี้น่าสนใจให้ลองไปคิดต่อกันดูค่ะ